ครับมาเจอกับช่างตี๋หลักหก Channel นะครับ วันนี้พามาดูพี่สามสีนะครับ เดินเด้อวันนี้เดินอาบน้ำนะครับพี่น้อง ก็ลืมไว้ยังดีไม่ช่องครับ ก็ วันนี้ช่างตี๋ก็ตัดผมมานะครับ ก็ มันแพนกล้องไม่ได้อะ วันนี้ก็ตัดผมมานะครับ วันนี้แต่ให้เดี๋ยว นี่นะครับวันนี้ก็ตัดผมมานะครับ ถ้าใครอยากดูก็ดูในคลิปใน YouTube นะครับ นี่ครับพี่สามสี่ครับเดือครับกินอาหารนะครับ ชีวิตประจำครับ ตื่นเช้ามาก็ร้องเงี้ยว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  พี่สามสี่ครับตื่นเช้ามาก็ร้องเงี้ยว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 ร้องทำไมไม่รู้ครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็กัดไลฟ์สดครับ วันนี้ก็ถ่ายคลิปลงยูทูบครับ นี่ก็ ถ่ายคลิปแล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้ก็หน้ากะไอ้นี่ครับ หน้ากะไม่ว่างครับดูพี่นะสีกินครับอร่อยอร่อยมากครับ ชีวิตของเขาครับชีวิตประจำวันของเขาครับ นี่ก็พวกส้มนะครับส้มอยู่ตรงนี้นะครับ <laughs> ส้มอยู่นี่แหละทำ น้ำปลาหวานนะครับก็นี่ครับปีสามสี่ครับขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปแล้ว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 ขึ้นมาแล้วขึ้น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 ไปแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว โอเคนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้มีเพียงแค่นี้ครับ